สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic สาขาสีลมนะคะ ที่นราธิวาสราชนครินทร์ซอย 4 ค่ะ พบกับรันนะคะ ก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วสำหรับ Arista clinic สาขาสีลมนะคะ วันนี้มีน้องปังๆ น้องสวยๆนะคะ ชื่อน้องอะไรเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อบูมค่ะ
ชื่อน้องบูมนะคะเขาบอกว่าประวัติน้องบูมปังมาก
ใช่
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยว่า เป็นใครมาจากไหนถึงเลือก Arista clinic ค่ะ
ค่ะชื่อบูมนะคะ เป็นนักศึกษาก็แบบเป็น net idol ด้วยนะคะมีคนติดตามหลักแสนที่มาเลือกที่เนี่ยเพราะว่าดูใน YouTube แล้วก็ดูในเพจนะคะ ดูหลายรอบมาก แล้วก็ดูคลินิกอื่นไว้แต่ว่ามั่นใจที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าเห็นคุณหมอชอบคุณหมอเบสมากค่ะ
ค่ะคุณหมอเบสของเราคือปังมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะที่เป็น
ใช่ค่ะ
net idol นะคะ ก็เลือกหมอเบสเลย เพราะว่าเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วแบบผู้หญิงจะเข้าใจกันอะไรเงี้ยใช่มือเบาน่ารักนะคะ
ใช่มือเบาด้วย
ทาง Arista clinic ของเรานะคะ มีทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ ใครใกล้สาขาไหนก็ไปได้เลยใช้บริการได้ทั้ง 3 สาขาเลย อันนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องมาสัมภาษณ์แบบ exclusive เลยนะคะ ว่าน้องบูมเนี่ย สนใจจะมาทำอะไรที่ Arista clinic คะในวันนี้
อ๋อสนใจจะโบท็อกอะค่ะเพราะว่ากรามใหญ่ใช่
โบท็อก อ๋อค่ะ
แล้วก็ริ้วรอยนิดหน่อย
อ๋อ
ใช
โอเค ริ้วรอ่ยด้วยเนอะแล้วก็โบท็อกกราม
ใช่ค่ะแล้วก็จะฉีดไซโตแคร์หน่อยเพราะว่าเป็นคนเป็นภูมิแพ้แล้วก็นอนดึกใต้ตาคล้ำค่ะ
อ๋อ ตัวไซโตแคร์นะคะ ช่วยได้เลยจริงๆนะคะ ที่แบบใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นภูมิแพ้ แล้วแบบใต้ตาคล้ำมากนะคะ รันบอกตรงนี้เลยนะคะว่าตัวไซโตแคร์ช่วยได้ และใครที่มองหาตัวโบท็อกเนาะแบบว่าที่จะปังๆเนาะแบบต้อนรับเลยเทศกาลนี้นะคะช่วงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ อยากหน้าเรียว <laughs> ใช่ค่ะไปรับอั่งเปา
ไปรับอั่งเปาตรุษจีนอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เลยเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าน้องบูมนะคะว่าเข้าไปคุยกับคุณหมอแล้วเป็นยังไงนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะ ว่าหลังทำเสร็จน้องบูมจะเป็นยังไงที่ Arista clinic ค่ะ
มีแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โบท็อกเคยฉีดมาก่อนปะคะ
เคยฉีดค่ะจะเน้นฉีดกราม
อืมฉีดมากี่เดือนแล้วเอ่ยล่าสุด
6 เดือนได้แล้วค่ะ
อืมโอเคมันก็จะอยู่ประมาณนี้
ได
น่าจะกลับ้มาแล้วแหละก็เดี๋ยววันนี้ฉีดกรามเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีไซโตแคร์มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้องๆฟิลเลอร์แต่ไม่ได้อยู่นานเท่าเนาะน่าจะเติมใต้ตาให้แหละเพราะว่าใต้ตาลึกอยู่นะคะ
ได้ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ก็จะเป็น
<laughs> ตาค้ำ
ค่ะก็จะเติมแต่ว่าเติมนิดหน่อยแต่มันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็อาจจะเริ่มหายไปมันต้องแบบเติมเรื่อยๆใช่
อืมได้ค่ะ
โอเค ก็จะลองสองตัวนี้ก่อนนะคะก็คือเป็นโบท็อกกับไซโตแคร์เติมใต้ตาเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ไม่เดี๋ยวประคบน้ำแข็งฉีดได้ค่ะไม่ได้เจ็บมาก
ได้
อันนี้คือขั้นตอนที่2เรากำลังทำอะไรอะคะคุณหมอ
จะฉีดโบท็อกซ์ลดขนาดกรามค่ะกล้ามเนื้อกราม
อ๋อ โอเค
ใช่
ใครนะคะที่กำลังมองโบท็อกนะคะเพื่อลดกรามนะคะขนาดของกรามนะคะรันขอบอกเลยนะคะว่าที่ Arista Clinic ของเรานะคะ
จับฟันเลยค่ะ
ทำได้ปังมากเลยค่ะ
ปล่อยได้ค่ะไม่ต้องจับนะคะนิดนึงนะคะ
ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะที่ราคาเริ่มต้นที่ 5,500 บาทค่ะ ตอนนี้น้องบูมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องบูมกันนะคะว่าหลังทำไปแล้วเสร็จทันทีเป็นยังไงค่ะน้องบูมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าคุณหมอมือเบามากเลยค่ะรู้สึกไม่เจ็บเลยต้องฉีดกรามแล้วก็ฉีดใต้ตาใต้ตาก็รู้สึกว่ามันตื้นขึ้นเลยอะค่ะเห็นคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันจะฟูอีก
ใช่
ใช่ก็ดีใจ
หน้าสดยังสวยสวยมากอันนี้คือแบบลบหน้าแล้วนะคะแล้วก็แบบว่าคุณหมอจิ้มโบท็อกที่กรามแล้วก็ลิฟต์หน้าด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่ยกขึ้นเลยค่ะเมื่อกี้คุณหมอให้ดูกระจกใช่ดีใจ
ยกขึ้นด้วยใช่ไหม ปังมากปังมากเลยนะคะอันนี้เราจะบอกโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะคะใครสนใจจะทำโบท็อกนะคะแล้วก็ไซโตแคร์บำรุงอะไรประมาณนี้นะคะรีบๆติดต่อมาทาง Arista Clinic ได้เลยนะคะรันน้องบูมนะคะก็ฝากเท่านี้นะคะแล้วก็ใครสนใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจ Arista Clinic ด้วยนะคะในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ Arista Clinic Channel ค่ะติดตามเลยกระดิ่งกระดิ่งได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องบูมมากนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะว่ารันจะไปสัมภาษณ์ใครและใครจะมาให้รันสัมภาษณ์นะคะที่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Arista Clinic ค่ะ